เปิดไว้เท่าไหร่นะ
43ครับแม่ลูก
43,000เกือบลืมถามราคานะผมมัวแต่ชมครับ 43,000นะผมนี่ลูกครับเดี๋ยวฝั่งนี้มันย้อนแสงนะ อยากให้ดูอีกทีนะผม สนใจโทรหาพ่อใหญ่ได้นะผม โอ้ลูกงามจริงครับเนี่ย ถ้าเป็นตัวเมียนะครับนี่สุดยอดเลย ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญพี่น้องที่เป็นนายฮ้อยทุกท่านนะครับที่จะนำ วัวมาจำหน่ายในจุดตรงนี้ตลาดนัดอำเภอสังขะก็เชิญชวนทุกวันพฤหัสนะครับเปิดตั้งแต่ตี 5ครับประมาณก็ 11 นาฬิกาออกจากตลาดตรงนี้นะครับมีวัวสวยงามมีวัวเลี้ยง
ครับ
สำหรับเกษตรกรนะครับที่จะมาในจุดตรงนี้นะครับ
ครับผม
ก็เชิญชวนนะครับนายฮ้อยทุกท่านที่จะ มาค้าขายตรงนี้ก็ตลาดนัดของเราก็ ห้องน้ำก็สะอาดและก็บริบทพื้นที่ตรงนี้ดีที่สุดในของอำเภอสังขะนะครับ
ครับผมสวัสดีครับพวกผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตลาดที่นี่เปิดทุกวันพฤหัสบดีนะครับผม วันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ ไม่อยากตกกระแสราคาวัวกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับผม แม่นี้ใหญ่มากนะครับความสูงท้าย145บวกนะครับนี่ ป๋าเปิดไว้เท่าไหร่ครับป๋านี่
50ครับ
เปิดไว้ 50,000
ครับ
โอ้อันนี้ผสมมาแล้วบ่
ยัง
ยังใช่ไหมแยกลูกมา
ลูกตาย
อ๋อลูกตาย อ๋อเป็นไรครับลูกเขา
เหยียบ
อ๋อเหยียบ อัน
คลอดใหม่นะเหยียบ
อ๋อคลอดใหม่
คลอดยังไม่ถึงเดือน
โอ้คลอดยังไม่ถึงเดือน
ครับ
แม่เหยียบ อ๋อครับ ใหญ่มากแม่นี่ครับทรงใหญ่มากเลย เป็นวัวกระทบเหรอครับนี่
ใช่ลูกทบ
ลูกกระทบนะครับผม โครงสร้างใหญ่มาก ป่าแกตรงๆนะผมบอกว่าแม่ตัวนี้เหยียบลูกมานะผม เพิ่งเหยียบตายไปเลย
ได้เดือนหนึ่งแล้ว
ได้เดือนหนึ่ง นี่ครับผมแต่ตัวใหญ่จริงนะผม เดี๋ยวขึ้นใหม่ก็ค่อยผสมก็ได้ครับผมไม่ยากนะครับ เปิดไว้ 50,000นะครับ
คอกมันแคบคอกเขามันแคบ
อ๋อข้อเขามันแคบข้อวัวแคบ แล้วแม่มันใหญ่นะครับเนาะ
เจ้าของเป็นครูก็มัวแต่นอนสบายเลย
อ๋อก็คือไม่ได้ดูแลนะครับเนาะ บางทีตอนวัวคลอดใหม่ๆเราก็ต้องใส่ใจด้วยนะผมเพราะว่ามันเกิดขึ้นได้นะเวลาวัว ลูกวัวยังเดินไม่ค่อยแข็งแรงนะครับผม แล้วคอกแคบวันนี้ก็ ไม่เหลือครับเรียบร้อย แต่แม่นี่ใหญ่จริงครับผมถ้าท้องถ้าอ้วนเนี่ยจะใหญ่ขนาดไหนครับนี่
หัว120,000ละ
เนาะครับเนาะ
ซื้อมา120,000นะ
คู่นี้นะตัวนี้นะ
ตัวเดียว
อ๋อตัวเดียวนี่120,000โอ้ ใหญ่มากครับตัวนี้เท่าไหร่ครับ
45,000
45,000ตัวนี้สวยมากครับเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนู้นฝั่งนี้ย้อนแสงนะ นี่45,000นะครับผม นี่
ถ้าแถวกันทะลักเลยอยู่ไหมล่ะ
ครับแม่นี้ใหญ่มากครับ145บวกเหมือนกันนะครับผม อันนี้ผสมมายังครับ
สมแล้วสมตัว
สมตัว ได้กี่เดือนแล้วครับนี่
มันยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงนะครับเนาะนี่แค่ราคาเนื้อก็เกินแล้วนะครับ เป็นแม่สาวเลยป่ะครับนี่
ครับ
แม่สาวเลยนะครับผม <laughs> นี่ มาทุกตลาดก็จะเจอปลาแค่นี้ครับผมนี่ ปลาครับฝากเบอร์โทรนะครับ
โอ้ยลืมแล้วเบอร์โทร
ลืมเบอร์โทรอีกงานเข้าแล้ว
ครับ เบอร์ฟ้า
ครับผม
ปราสาท
ครับขอเบอร์โทรนะครับผม
080
080
1656
1656
320
320ครับผมครับ
ครับผม
มีบริการรับส่งนะครับผมนะป้าเนาะ
ส่งถึงที่
ส่งถึงที่ ไปกันต่อครับ แม่นี่ยังไงครับป๋า
ครับของผมครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ป๋านี่
65ครับ
65,000แม่ลูกบ่
แม่ลูก65
แม่ลูก65,000ครับแม่งามนะครับผม
ครับ ลูก6 เดือนกว่า
ดูการยืนนะครับผม <laughs> ยืนอย่างกับนางงามเนาะป๋าเนาะ
ครับ
แม่นี่ใหญ่นะครับผม ความสูงท้าย140บวกได้นะเนี่ย มีลูกมากี่ตัวแล้วครับพ่อ
สองตัวนี้ครับ
สองตัวนี้นี่ครับผมลูกเขา ตัวไหนครับนี่ลูกพ่อไหนครับนี่
ตัวผู้ครับของรามันครับทับตัวครับ
ทับตัวมาเนาะครับเนาะ
ทับตัวมา
โอ้ทับตัวยังจ่ายลูกได้ขนาดนี้นะครับผม
ครับ
นี่
6 เดือนลูก6 เดือน
ลองเอาไปผสมรอดูครับผมจะจ่ายลูกขนาดไหนนะครับนี่ แม่ก็งามนะครับผม นี่อันนี้ ทับตัวมานะครับถ้าผสมหลอดจะสวยกว่านี้เยอะเลยนะครับผมนี่ สนใจโทรมาสอบถามปาแกได้นะครับ เปิดไว้เท่าไหร่นะ
65ครับ
60,000 65,000 65,000นะครับผมราคานี้ต่อรองได้นะครับเนาะ
ครับ ครับ
ปลาอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่นี่บันดงสังขะนี่ครับ
บ้านดงฝากเบอร์โทรนะครับอ๋อ
บันดง 061
061
0822
0822
808
808ครับผมครับ
ครับ
โอ้นี่มีแต่วัวทรงใหญ่ๆนะครับผม แม่นั้นก็ใหญ่เหมือนกัน <laughs> โอ้แม่ใหญ่นี่ของใครครับนี่
ของตาทวนนู่น
ลุงทวนสวนปาล์ม
นี่เจ้าของเขานี่ป้ายของเขา
ลุงทวน
นี่
นี่
คนไหน
ถามคนนี้ได้เลย
อ๋อคนนี้บอกนี่ว่าลูกชายเขาบอก
อ่า
เปิดไว้เท่าไหร่นะ
42
42,000ตัวใหญ่มากครับ42,000ราคาเนื้อก็เกินแล้วครับผม <laughs> นี่42,000นะครับ อันนี้ผสมมายังครับนี่
ผสมมาแล้วครับผสม CY
ผสมซีวายด้วย นี่ครับผมได้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
น่าจะประมาณ5-6 เดือนแล้ว
5-6 เดือนแล้วโอ้ นี่ครับผม42,000นะครับผมเนี่ย ตัวใหญ่มากความสูงท้าย140บวกนะครับ งัวเล่ของใครครับงัวเล่น้อย
ของแกเลย
ของแกใช่ไหม
อ่า
<laughs> งัวเล่เท่าไหร่ครับนี่
ขายเขา25,000
25,000
แต่ว่าเขาบอกก็สิขายไม่26,000
สวยนะครับผมวัวเล่ตัวนี้นี่25,000นะครับผมนี่งามเลย ใช้ได้ครับผม งัวเล่สาวนะครับผมหัวโล้นด้วย นี่ หัวโล้นด้วยนะครับผม <laughs> รบกวนฝากเบอร์โทรนะครับผม
064
064
094
094
5148
5148ครับผมครับนี่สนใจโทรมาสอบถามได้ 28,000 นี่ตัวใหญ่เนาะ
ครับ ตัวใหญ่
ความสูงท้าย 135ได้เนาะนี่
ความสูง 135
ประมาณอายุประมาณเท่าไหร่ครับนี่
อายุปีครึ่งเลย
ประมาณปีครึ่งนี่ครับผม
ปีครึ่ง
ตัวใหญ่นะครับนี่ เอาราคาหน้าคุณนะครับผมนี่
ครับ
อายุปี2ปีนี่กำลังขุนได้เนาะพอใหญ่เนาะ
ครับกำลังคุณได้เลย
ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้รอง25
25,000โอ้ไม่แพงนะครับผมนี่
ครับ โอเค
แม่สาวป่ะครับนี่
แม่สาว
แม่สาว
กินยาดีอยู่
เท่า
เดี๋ยวปลูกให้กินสบายเลยแม่สาว จับได้ไว้ได้
ครับ นี่เนื้อหนังสวยดี
ผิวหนังสวยดี
ครับผมแม่นี้ใช้ได้เลยผสมแล้วป่ะครับนี่
ยังเลยครับ
ยังเนาะ
อาศัยซื้อเข้ามาเนาะซื้อเข้ามายังไม่รู้เลยเขาผสมหรือยังไม่ผสมครับ
อ๋อรอแต่รอผสมนะครับเนาะ นี่จะสวยนะครับผมความสูงท้าย135ได้หน่อยงามป่ะ
งามอยู่
งาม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  ป้าบอกว่างามเลย
โอ้จะทายมือ
นี่สวยนะ25,000นะครับผมราคานี้ต่อรองได้นะครับ
ไหน
ป๋า ฝากเบอร์โทรนะครับผม
เบอร์โทร
ครับ
ครับ 087
087
25
25
99
99
107
107ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
19,000
9
19,500วากิว
วากิวนี่วากิว
แม่สาวน้อย แม่สาววากิวนะครับผม 19,500 บาท
สนใจ
ท่วน <laughs> นี่ แม่สาวนะครับผม สนใจพันวากิวนะครับผม 19,500 บาทถ้วน <laughs> ครับผม เจ้าของคนไหนนี่ ป๋าบ่ ป๋าตัวนี้ด้วยบ่
ตัวนี้ด้วย
ตัวนี้เท่าไหร่ครับป๋า
ตัวนี้ ว่า18,000เอามองเอาเลยเอา
18,000 นี่18,000นะครับผมนี่ราคาเอาไปคูณนะครับเนาะ
18,000
นี่ตัวนั้นฝั่งนู้นก็19,000นะครับผม
เก้า19,500
ของป๋ามี2ตัวเนาะ
สองตัว
2ตัว รบกวนฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
093
093
052
052
3699
3699นั่นนี้ FC ท่านไหนที่ไม่ได้มาก็มาหน้าได้นะครับผมตลาดที่นี่เปิดทุกวันพฤหัสนะครับผมมาก็เจอป๋านะครับผม นี่ป๋าแกก็มีวัวขายตลอด สนใจโทรไปสอบถามป๋าได้ครับ โอ้แต่แม่นี่ใจลูกงามจริง
นั่นเจ้าของเขานั่นเลย
โอ้แม่นี่ใจลูกงามเลย โอ้ ลูกร้อนแน่นอนตัวนี้ โอ้ดูครับดูกระดูกลูกตัวนี้ครับ นี่ จ่ายลูกดีจริงๆครับตัวนี้นี่ ลูกพ่อไหนครับนี่
ดีดมาเตอร์
ดิมัตเตอร์โอ้ให้ลูกสวยนะครับเนาะ
ลูกสวยลูกแรกเองเนี่ย
แม่นี่ เด็ดเลยลูกแรกด้วย
ลูกแรก
แม่หัวโล้นอันนี้เป็นแบงกัสบ่
ครับ
แบงกัส แองกัสนะครับผม นี่ผมชอบลูกเขามากเลยเดี๋ยวให้ดูแม่ก่อน แม่ความสูงท้าย135ได้นะครับนี่ ลูกแรกนะครับ นี่เดี๋ยวเด็ดตรงที่ลูกนะครับผมนี่ นี่ดูใจลูกครับผม ดูกระดูกหลังครับ ตัวจริงตัวใหญ่มากนะครับผมนี่ ดูท้ายนะครับ นี่เอาไปประกวดได้เลยครับนี่ <laughs> กระดูกดีมากเลย โอ้ล่ำมาก ล่ำจริงๆครับผม บึกเลยแหละ เพิ่งกี่เดือนนะครับนี่
ยังไม่ถึง2 เดือนเลย
ยังไม่ถึง2 เดือนนะครับผม ดูกระดูกเขา โอ้งามนะครับแม่นี่ จ่ายลูกดีมากเลย ครับ อยู่ไหนครับพ่อ
อยู่สังขะนี่แหละ
รบกวนฝากเบอร์โทรหนะครับ
098
098
614
614
0991
0991ครับผมขอบคุณครับงามจริง ติดใจเลยตัวนี้นี่ เปิดไว้เท่าไหร่นะ
43ครับแม่ลูก
43,000เกือบลืมถามราคานะผมมัวแต่ชมครับ 43,000นะผมนี่ลูกครับเดี๋ยวฝั่งนี้มันย้อนแสงนะ อยากให้ดูอีกทีนะผม สนใจโทรหาพ่อใหญ่ได้นะผม โอ้ลูกงามจริงครับนี่ ถ้าเป็นตัวเมียนะครับนี่สุดยอดเลย ดีครับผมแม่เขา70,000ลูกตัวผู้เนาะ ต้องรอดูลงจากรถก่อนครับ วึบ โอ้ ความสูงท้ายนี่140ได้นะครับเนาะ เดินตามพ่อใหญ่ไปครับ นี่ ดูลูกเขา ดูกล้ามเนื้อครับผม แม่ได้ยินว่าผสมมาแล้วป่ะครับ ผสมพ่อไหนไปครับนี่ สมซีวายเหมือนกัน ของแท้เลย โอ้ครับ นี่ ให้ดูฝั่งนี้นะเมื่อกี้ย้อนแสงนะครับผม นี่ครับผม แม่นี้ใหญ่นะครับผสมซีวาย มาแล้วนะครับผมแม่เขาผสมมาแล้วนะครับผมได้ประมาณ1 เดือนนะครับ นี่ ลูกเขาประมาณกี่เดือนนะพ่อใหญ่
3 เดือนมั้ง
ประมาณ3 เดือน นี่ครับผม FC ท่านใดกำลังมองหาวัวเลี้ยงนะครับผม โทรมาสอบถามพ่อใหญ่ได้นะครับ นี่ นัดหน้าก็มากันเยอะๆนะครับผมครับ
061
061
562
562
2849
2849ครับผมครับนี่อยู่ไหนกันครับนี่
จ้า จ้า อยู่บ้านพรสุขนี่แหละ
อ๋อบ้านพรสุขนี่ไปขายบ้านสวายเลยบ่ครับ
บ้านไป
อ๋อครับผมขอบครับ หาวัวเลี้ยงนะครับผมนี่โทรมาหาพ่อใหญ่ได้นะครับผมนี่งามนะครับผมแม่คู่แม่ลูกนี่
วัวงามอยู่บ้านพรสุข
ผมวันนี้ก็ขอบคุณครับ